สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas and Happy New Year นะคะตาลไม่ได้ทำคลิปลงช่อง My Sisstories นานมาก เพราะว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตาลโฟกัสกับการทำงานแล้วก็เก็บเงินนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบค่ะว่าปีนี้ตาลมีแผนทำอะไรหลายอย่าง ไม่ว่าจะกลับไทย 2 เดือน ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น แล้วก็อัพความสวยเล็กๆน้อยๆที่ไทยนะคะ เพราะทุกอย่างนี้ใช้เงินเยอะมากๆค่ะ ที่หมดไปช่วงที่ไปไทยนี่ก็แบบเกือบ 200,000 ได้อะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราได้แบบ retreat ตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วก็ถือว่าคุ้มอะค่ะกับการเก็บเงินมา 2 ปี แล้วคือตันไม่ได้เก็บเงินที่เพื่อที่จะแบบไปแค่ทริปนี้นะคะ ตันเก็บเงินไว้เผื่อสำหรับอนาคตในช่วงที่ตันเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยด้วย เพราะว่าถ้าช่วงที่ตันเรียนเนี่ย ตันก็อยากที่จะโฟกัสกับการเรียนเป็นหลัก ไม่อยากที่จะต้องมานั่งแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแบบหนักหน่วงอย่างสมัยก่อนแล้ว สมัยก่อนทำได้ไง คือแบบมี energy ในการทำ แล้วก็แบบยังโสดอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถทำได้เนอะ แต่ว่าในระดับมหาวิทยาลัยมันจะเป็นอีก step หนึ่งอะคิดว่าชีวิตมันน่าจะแบบยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาที่จะมาโฟกัสกับการเรียนแล้วก็หาเงินพร้อมๆกันได้แบบ full time ขนาดนั้นนะคะ คือถ้าเรามีเงินตรงเนี้ยของเราเองเนี่ยเราก็จะสามารถ handle ชีวิตในช่วงนั้นได้ เพราะว่าถึงจะได้เงินจาก CSN มันก็เป็นวงเงินที่จำกัดอะเนาะ การที่มีเงินของเราเองคิดว่ามันน่าจะแบบ ใช้ชีวิตได้อย่างแบบ freedom มากกว่า นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นค่ะว่าตันอาจจะไม่ได้มีเวลามาทำคลิป แล้วก็ลงคลิปในโซเชียลมีเดียมากมาย แค่ลงพวกแบบโพสต์ประปราย ซึ่งถือว่าช่วงปีที่ผ่านมาคือเป็นช่วงที่เราลงคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยน้อยกว่าสมัยก่อนมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ ที่ตันตั้งใจที่จะมาทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่ จะได้ ให้ทิปส์หรือว่าไอเดียสำหรับใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 2 ปีเนี้ย ตันมีโอกาสได้คุยกับ คนที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่สวีเดนกำลังที่จะวางแผนย้ายมาอยู่ที่นี่ หรือว่าคนที่เรียนจบคอร์ส SFI แล้วกำลัง วางแผนนะคะว่าจะเรียนอะไรต่อไปในอนาคต ซึ่ง จะบอกว่า สิ่งที่ตาลจะให้เป็นไอเดียคือมันไม่มีอะไรที่แบบถูกผิดหรือใช่ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ อยากให้เป็นแนวคิดเอาไว้เฉยๆ เป็นไกด์ว่า มันมีทางไหนที่เราจะไปได้บ้าง คือจะบอกว่า เราอะเติบโตมาในประเทศไทยใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นสังคมที่เราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กอะว่าถ้าเราจะเลือกเรียนอะไรหรือว่าเราเลือกที่จะทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราควรที่จะเลือก ไปทางสายงานที่มีตลาดแรงงานรองรับ หรือว่าเป็นสายงานที่มีความมั่นคง จบออกมาแล้วแบบ เงินเดือนสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาชีพที่ popular สำหรับคนไทยก็จะเป็นพวกสายวิศวะ คุณหมอ สายการแพทย์ หรือว่าพวก คือถ้าจะไปแบบเรียนเกี่ยวกับสายธุรกิจก็เป็นผู้ประกอบการหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเลย หรือบางคนก็ถ้าเอาความมั่นคงในชีวิตพ่อแม่ก็จะสมัยก่อนอย่างเงี้ยก็จะชอบแบบ ข้าราชการรับราชการอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะแต่ว่าในโลกยุคใหม่อย่างเงี้ย คือในยุคที่มี AI เข้ามาหรือว่ามีสิ่งใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอะ ถามว่าสิ่งที่ จะตอบโจทย์ในตลาดแรงงานอะคือเดี๋ยวนี้มันมีทางไปแบบ เยอะมากๆอะค่ะแล้วเราไม่มีวันรู้หรอกว่าชีวิตเรามันจะ ไปเจออะไรในอนาคตเนี่ยอย่างตัวเองก็เหมือนกันเราก็ เมื่อก่อนเรารู้แหละว่าเราเป็นคนที่ใฝ่ฝันว่าแบบอยากจะท่องเที่ยวทั่วโลกอยากที่จะทำงานแล้วก็เรียนในต่างประเทศแต่ว่าเราไม่เคยคิดหรอกว่าเราจะได้มาใช้ชีวิตแล้วก็ได้เป็น Swedish citizen อย่างทุกวันเนี่ยนึกออกปะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอความคิดที่ว่า อาชีพอะไรที่เราจะสามารถทำได้ ในตลาดแรงงานระดับโลกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่เราต้องเปิดมุมมองใหม่แล้วอะ คืออย่างงานหรืออาชีพอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่า เอ้ยแบบแม่งเรียนสิ่งเนี้ยจบมาที่ไทยแล้วแม่งจะทำอะไรว่าอย่างงานสายสมมติคหกรรมศิลปกรรมมนุษยศาสตร์หรือสายอักษรศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ย คือในประเทศไทยมันอาจจะมีตลาดแรงงานแต่ว่ารายได้ตอบโจทย์หรือเปล่า ใช่ไหมแต่ถ้าคุณ เรียนสิ่งเหล่านี้มาบางทีอ่ะคุณสามารถเอามาใช้ทำงานในต่างประเทศแล้วแบบสร้างรายได้ได้มากกว่าที่คุณคิดก็เป็นได้ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น ตันจะช่วงเนี้ยตันจะชอบตามเพจของคนไทยที่เขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะมีอยู่2เพจที่ตันจะชอบตามมากๆตอนนี้คือของพี่คริสที่เขาใช้ชื่อว่าคริสนาไทยไวฟ์คือตันไม่แน่ใจว่ามาจากอาจจะเป็นชื่อจริงของพี่เขาหรือเปล่าคริสนาอาจจะมาเป็นแบบกฤษณาหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าพี่คริสเนี่ยคือเขา ทำงานเป็นพยาบาลที่ประเทศไทยค่ะแล้วพอย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขากลับไม่ได้เลือกที่จะไปต่อกับสายงานนี้แต่เขาเลือกที่จะทำงานอบขนมอยู่ที่บ้าน ซึ่งขนมที่เขาทำมันคือขนมแบบแป้งโดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบมันสวยมากๆเลยนะที่พี่เขาทำแล้วตารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบเจ๋งว่ะแล้วพี่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้คือมันเป็นเหมือนมันเป็นสิ่งที่เขาชอบอะมันเป็นงานอดิเรกที่เขาชอบตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วแล้วเขาทำมันได้ดีซึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดหรอกว่าแบบ เขาจะเอามันมาใช้เป็นอาชีพหรืออะไรในอเมริกาแต่ปรากฏว่าพอมันมาแล้วมันมีตลาดมันมีคนที่ต้องการสิ่งเนี้ยแล้วพอเขาลองทำแล้วมีคนชอบแล้วเขาก็รู้สึกเฮ้ยมัน happy ว่ะเขาก็เลยเหมือนเริ่มที่จะทำตรงเนี้ยแล้วก็ทำเป็นอาชีพอยู่ที่บ้านแล้วก็เหมือนมีคนก็ชอบไปแซะเขานะว่าทำไมย้ายมาแล้วมัน พอย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแล้วทำไมถึงไม่ทำงานต่อในสายพยาบาลน่าจะไปได้ไกลกว่านี้หรืออะไรเงี้ย จะบอกว่าทุกคนค่ะ มีความชอบ มีความสุขที่แตกต่างกัน คืออะไรที่ทำแล้วเป็นความสุขเนี่ยมันสามารถทำได้นานเนอะแล้วตาลรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆมันโคตรเจ๋งเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่พี่เขาทำอย่างเงี้ยขนมอ่ะ คือถามว่ามันก็อาจจะมีคนอื่นที่ทำได้แต่ว่าอาจจะทำได้ไม่สวยค่ะพี่เขาเนอะปะแล้วคือพี่เขาแม่งดูโคตร happy กับชีวิตอะเออตันก็เลยรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึก เหมือน เป็นงานอดิเรกที่เราชอบเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีอะบางทีมันอาจจะกลายเป็นจุดแข็ง แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างรายได้ของเราได้ในอนาคตในต่างประเทศก็ได้ แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ก็เป็นFacebook ของคุณแป้งค่ะ ที่ใช้ชื่อว่านัทเทียซีคือคุณแป้งเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเหมือนกัน ก็คือแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่กับสามีที่นั่น เดิมทีเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกเรียนด้านสถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็ ทำงานสถาปนิกมาที่ไทย แต่ว่าเขาเคยพูดไว้ในคลิปค่ะว่า คือพอไปทำงานสถาปนิกแล้วเขารู้สึกว่าไม่ happy เพราะว่าสิ่งที่เขาชอบจริงๆ มันคือการวาดรูปการแบบเขียนลายเส้นอะไรเงี้ย เออซึ่ง กลายเป็นว่าพอเขาย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเงี้ย คือสามีเขาก็แบบ support มากเลยนะ คือเขาเห็นว่า คุณแป้งเนี่ยชอบที่จะแบบเหมือนวาดรูป แล้วก็แบบโคตร talented อ่ะ เออเขาก็เลยคิดว่าสิ่งเนี้ยมันมีตลาดอยู่ที่อเมริกา คือ สิ่งที่คนไทยมองว่าเหมือนแบบเป็นศิลปินไส้แห้งหรืออะไรเงี้ย แต่พอไปอยู่ที่อเมริกาคือคนเขาให้คุณค่ากับสิ่งที่เป็นศิลปะงาน handmade อะไรอย่างเงี้ยมาก แล้วมันแบบสร้างมูลค่ามากๆเลยอะซึ่งพอเขาย้ายไปอยู่ที่นู่นเขาก็เลยเหมือนรับวาดรูปบ้าน เป็นแบบบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยงาน handmade ทั้งหมดแบบ100%อะซึ่งมันก็จะมีทั้งลูกค้าที่เป็นกลุ่ม realtor นะคะ คนที่เขาขายอสังหาริมทรัพย์ หรือว่า คนทั่วไปอย่างเงี้ยที่เขามาจ้างวาดรูปบ้านของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาดู happy กับชีวิตของเขามากๆอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็เลยเป็นไอเดียว่าจริงๆอะสิ่งที่เราคิดว่า มันเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าในสายตาของคนอื่น หรือเป็นสิ่งที่คนคิดว่าเฮ้ยแบบ แม่งพอเอาสิ่งนี้ไปทำเป็นการงานที่แบบจริงจังเพื่อจะเลี้ยงชีพแบบแม่งมันจะแบบรอดเหรอวะเออคือคนที่ไทยจะคิดอย่างนี้ไงแต่จริงๆแล้วเชื่อเถอะค่ะว่าพอไปอยู่ที่ตลาดต่างประเทศอะอะไรก็ตามที่เราทำเป็นงานอดิเรก แต่ทำได้ดีแบบทำได้แบบโคตรเจ๋งอะหรือว่างานอะไรที่เรามี skill special หรือว่างานที่มันดูเหมือน อาจจะไม่ได้สร้างมูลค่าหรือว่ารายได้ไม่ตอบโจทย์มากๆ อย่างพวกงานช่างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามอะที่ดูเหมือน ใครๆก็อาจจะแบบไม่ได้แนะนำไม่ได้เห็นด้วยที่เราจะไปทำ อย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะ แต่ว่าพอเราย้ายมาอยู่ต่างประเทศมันกลับกลายเป็นงานที่แบบโคตร make money อะเพราะว่ามันมีตลาดมันมีคนที่แบบเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านี้แล้วมันสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เลยอยากจะบอกว่า เรียนอะไรที่เราชอบจริงๆนะคะ คือเสียงของคุณพ่อคุณแม่ เสียงของคนรอบข้างมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ หรือว่าเทรนด์ที่มาในสังคมอ่ะมันก็ส่วนหนึ่ง แต่ให้ฟังเสียงของตัวเองเป็นหลักว่าเราชอบอะไรมากที่สุด แล้วอะไรที่เราทำได้ดี เพราะว่าสิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบอะเราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้นาน ตาลเคยมีโอกาสได้ออกเดทกับ ชาวต่างชาตินะคะ คือเขาเป็นคนเบลเยียม แต่ว่าเขาทำงานอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็จะแบบบินไปไปกลับๆ แล้วก็คือเคยมีโอกาสเดทกัน ตอนที่หลังจากเลิกกับแฟนเก่าใหม่ๆ ก็ น้องเขาอายุแค่ประมาณแบบ ปีที่เจอกันน่าจะอายุ 27 แต่ว่าคือเขาเริ่มงานในสายงานที่เขาทำเนี่ยตั้งแต่ตอนอายุ 25 แล้วเขาเป็น CEO ตั้งแต่อายุ 25 ในบริษัทของเขา ซึ่ง ในตอนที่เขาเลือกเรียนเนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับด้านการวิจัยอวกาศนะคะ หรือเกี่ยวกับ วิศวะเกี่ยวกับด้านโทรคมนาคมอย่างเงี้ย ซึ่ง บริษัทที่เขาได้มีโอกาสไปทำอ่ะมันก็คือเป็นบริษัท โทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเขาเป็น CEO ตั้งแต่อายุ 25 ตันก็ถามแนวคิดเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการ เรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆของเขาค่ะ คือเขาก็ พูดอยู่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ตาลรู้สึกว่าแบบ มันใช่ว่ะ คือ คุณน่ะเรียนอะไรก็ได้ หรือทำอะไรก็ได้ แต่คุณต้องเป็นคนที่ outstanding ที่สุดใน business ใน industry นั้นๆ หรือในสิ่งที่คุณทำเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนที่ถูกเลือก และสิ่งนั้นจะสร้างรายได้ให้คุณ คือตาล get เลยค่ะว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าเลือกเรียนอะไรจบอะไรมาก็ตาม แล้วการที่เราจะไปทำงานน่ะถ้าเราอยากเติบโตในอาชีพ อยากเลือกสิ่งนั้นเป็นอาชีพ เป็นรายได้หลัก เป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้เราอะโดยเฉพาะการที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ คุณแค่จะต้องเป็นคนที่เก่งเชี่ยวชาญ แล้วก็ เป็นคนที่ outstanding ออกมาใน สิ่งนั้นๆ งานนั้นๆที่คุณทำอะค่ะ เพื่อที่คุณจะได้เป็นคนที่ถูกเลือก เป็นคนที่ลูกค้าจะนึกถึง เป็นคนที่ partner ของคุณจะนึกถึงอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญแล้ว เมื่อคุณเป็นคนที่ถูกเลือก เป็นคนที่ได้รับงานเยอะๆอะสิ่งนั้นแหละจะสร้างรายได้ให้คุณ และคุณจะสามารถทำสิ่งนี้เป็นอาชีพหลักของคุณในต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเรียนจบสายงานอะไรมาก็ตามที่มันอาจจะดูเหมือน รายได้น้อย ไม่มีทางไป ไม่มี career path ที่เติบโตหรืออะไรเงี้ยในประเทศไทย แต่ว่าในตลาดต่างประเทศอะ งานนั้นๆมันอาจเป็นงานที่สร้างรายได้ให้คุณก็ได้ ไม่ว่าแบบจะเป็นงานสายช่าง งานสาย ศิลปกรรม หรืองานทำอาหารงานเชฟ งานครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ตามอะค่ะ สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ตัน เรียนจบ ที่ม.ปลายใช่ไหมคะในประเทศไทย คือตอนนั้นเนี่ยตัน เอาจริงๆสิ่งที่เราชอบอะคือ งานเกี่ยวกับด้าน art งานนิเทศศาสตร์ หรือไม่ก็คือด้านจิตวิทยาค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแม่งเรียนจบออกมาเราทำอะไรได้บ้างวะเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไปตามกระแสสังคมมานึกออกไหมคะ แล้วในขณะที่พอเราไปเลือก major ตอนที่เราเรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีที่จุฬาเนี่ย เขาจะให้เราเลือก major ตอนอยู่ปี2นะถ้าจำไม่ผิด ซึ่งตันก็เลือกเรียนโลจิสติกส์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบเหมือนมันมีกระแสว่ากำลังบูมในประเทศไทยนะเวลานั้น แต่สรุปสุดท้ายจบมาก็คือฉันไม่ได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับสายงานนี้เลยทำอยู่แค่ปีเดียว ซึ่งแบบรายได้อะไรต่างๆ คือด้วยความที่มันก็ไม่ตอบโจทย์ด้วยตันก็เลยเรียน เบี่ยงสายงานนะคะ ไปทางสายแบบbeauty and fashion ซึ่งมันเป็น เราอาจจะไม่ได้เรียนจบมาทางด้านนี้เนาะสิ่งที่ตันไป take course มาก็คือเป็นแบบเหมือนเป็น course certificate นะคะ ด้านmerchandising and fashion marketing ซึ่ง ตอนนั้นเราก็เรียนอยู่ take course จบปุ๊บได้ certificate มาก็คือเข้าทำงานในบริษัทแฟชั่นบริษัทหนึ่งที่ไทยนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น brand manager ที่เกี่ยวกับธุรกิจด้านสายความงามสปาอะไรพวกเนี้ยซึ่ง เราอาจจะไม่ได้เรียนจบมาโดยตรง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอะพอมันเป็นสิ่งที่เราชอบปุ๊บมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกสนใจที่จะเรียนรู้แล้วเราก็สามารถทำมันได้ดีอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนก่อนตอน ย้ายมาอยู่ที่สวีเดนตันก็ทำในสายนี้มา พอย้ายมาอยู่ที่สวีเดนตันก็เลือกเรียนผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะคิดว่าสายงานนี้มันเป็นสายงานที่ เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ในโลก แล้วก็มันมี career path ที่ชัดเจน มีการเติบโตที่ชัดเจนนะว่ามันค่อนข้างมั่นคง แล้วก็เราไม่ตกงาน แล้วพอไปเริ่มทำจริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราชอบ เรารู้สึกว่า เรา รู้สึกดีกับการที่ได้ดูแลคนอื่น เพราะตอนนี้ถามว่าตัน งานที่ตันเลือกที่จะทำในต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่งานที่เรารู้สึกว่าต้องได้รายได้มากที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นงานที่โอเค มีรายได้พอที่จะเลี้ยงชีพ แล้วก็เป็นงานที่เราได้สร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับคนอื่นนะเพราะฉะนั้นงานเนี้ยมันเลยค่อนข้างตอบโจทย์ตาล ค่ะ และสำหรับตาลเองที่ทำงานในสายอาชีพผู้ช่วยพยาบาลในประเทศสวีเดนนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบว่า สายงานนี้มันเป็นสายงานที่ popular มากๆสำหรับพวก immigrant คนที่ย้ายมาอยู่ในประเทศสวีเดน ซึ่งเขารับทั้งคนที่มีวุฒิการศึกษาและก็ไม่มีวุฒิการศึกษา แต่มันอาจจะต่างตรงที่คนที่มีวุฒิการศึกษาอย่างตาลน่ะก็คือระดับฐานเงินเดือนเริ่มต้นมันก็จะสูงกว่า แต่ทำยังไงให้เราอะ outstanding จากพนักงานทั้งหมดที่ทำงานในสายงานเนี่ยทำยังไงให้เราเป็นคนที่ลูกค้าเลือกและเป็นคนที่เจ้านายรัก ซึ่งตรงนี้ตันก็เอามา ปรับใช้กับการทำงานค่ะ โดยที่สร้างมาตรฐานในการทำงานของตัวเองขึ้นมาอย่างแรกเลยนะคะ คือเวลาที่เราดูแลลูกค้าสักคนหนึ่งอะ เราจะต้องเบสว่า ถ้าสมมติว่าคนคนนี้เป็นญาติเราเป็นพ่อแม่ของเราอะเราจะดูแลยังไง เราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าดีที่สุดก็คือทำงานแบบ noggrant เก็บรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆ คือไม่มองข้ามสิ่งที่มันอาจจะเป็น จุดที่ทำให้เกิดโรค เกิด ความผิดปกติในร่างกายของลูกค้าขึ้นมา อย่างเช่น เอาง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราอาบน้ำให้ลูกค้าอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่อะเขาก็จะเช็ดตัว เช็ดหน้า เช็ดขา จักแร้ ง่ามขา หรืออะไรอย่างเงี้ย จุดสำคัญสำคัญของร่างกายแล้วก็จบ แต่เราอะจะ ให้การดูแลเป็นพิเศษตรง ในส่วนของง่ามนิ้วเท้านะคะ แล้วก็แม้แต่ นิ้วระหว่างง่ามนิ้วมือหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนกัน พอเรามีลูกค้าที่เขาเป็นสโตรกแล้วเขาไม่สามารถที่จะเหมือนแบมือออกมาได้อย่างเงี้ย ซึ่งเวลาที่หลายๆคนไปอาบน้ำให้เขาอะไม่มีใครที่จะเช็ดสิ่งเหล่านี้ให้ ซึ่งแบบมันจะกลายเป็นกลิ่นเหม็นอับชื้น แล้วมันจะเกิดสวัมหรือเชื้อราในระหว่างง่ามนิ้วมือนิ้วเท้าเราเนี่ย แล้วเราก็คือต้องเป็นคนที่เช็ด แล้วก็ทา <coughs> เขาเรียกอะไรซาลวานะคะ สำหรับป้องกันเชื้อราให้เขา ซึ่งอันเนี้ยเราได้ยินมาจากลูกค้าเองโดยตรงหลายๆคนที่เขาจะบอกว่า ไม่เคยมีใครทำสิ่งนี้ให้เขาเลยนะ ก็คือเขาแค่ดูแลทั่วๆไป คือจุดทั่วๆไปอย่างเงี้ยแต่แบบ detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มาดูแล หรืออย่างเวลาเราไป tilsyn ลูกค้าแต่ละ besøk อย่างเงี้ย สิ่งแรกที่เราจะดูเลยคือพื้นบ้านเขาพื้นบ้านลูกค้าสะอาดไหม คิด let's say ว่าท่านนี้คือบ้านฉันอะนี่คือบ้านเรา นี่คือบ้านพ่อแม่เราอะเราอยากให้มีเป็นกรวดหินดินทรายมาอยู่ตามพื้นหรืออะไรอย่างงี้ไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่ตันไปเข้าไปแต่ละ besøk อะต่อให้กวาดไปแล้วตอนเช้านะ ตอนบ่ายก็จะกวาดอีก เพราะว่า <coughs> เราถือว่าบ้านเนี่ยมันคือสถานที่เขาอยู่อาศัย มันสามารถมีเชื้อโรคได้ แล้วเวลาแขกไปใครมาอย่างเงี้ย สมมติลูกเขามาเยี่ยมหลานเขามาเยี่ยมหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถแบบพูดได้ว่าเอ้ย Hemtjänst เนี่ยแม่งโคตรดีเลย คือแบบดูแลบ้านพ่อแม่เขาให้โคตรสะอาดเลยอะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็คือมันจะเป็นหน้าตาของบริษัทด้วยอ่ะแล้วลูกค้าเวลาที่เขาเห็นนะคือเขาก็จะชมเว้ยเขาก็จะเห็นว่าเราแบบ เป็นคนที่ต่างจากพนักงานคนอื่นๆที่มันบางคนเข้ามาแม่งมานั่งเล่นโทรศัพท์หรือมานั่งคุยเฉยๆแล้วก็ไปอย่างเงี้ยคือไม่ได้ทำอะไรอ่ะนึกออกปะก็คือสร้างความแตกต่างในส่วนนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ ต้องเป็นคนที่สามารถ bestemmer แล้วก็ selvstændig คือเป็นคนที่สามารถตัดสินใจแล้วก็สามารถทำงานได้อย่าง independent ได้ด้วยตัวเอง คือ ในการทำงานสายงานเนี้ยเราไปบ้านลูกค้าเราต้องมองเห็นจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเว้ยอย่างเช่นลูกค้าที่เราไปเป็นประจำอะสมมติแบบ เช้าเนี้ยลูกค้าปกติที่เคยตื่นขึ้นมาแล้วแบบช่วยเราในการที่จะแบบหมุนตัวเองเปลี่ยนด้านเวลาเราเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนอะไรให้เขาอย่างเงี้ยแต่วันนี้แม่งลูกค้า พอเราพูดด้วยแม่งไม่ลืมตาด้วยซ้ำหรือบางคนแบบเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยวันนี้เราสังเกตเห็นเฮ้ยแบบหน้าบวมผิดปกติว่ะไปทำอะไรมาหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องสามารถสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆใน สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แล้วเราสามารถ bestemmer หรือว่าวินิจฉัยได้เบื้องต้นนะว่า เอ้ยลูกค้าแบบโอเคป่ะวะมันดูผิดปกตินะหรือแบบอย่างบางคนอย่างเคสที่เคยเจอสมัยก่อนเงี้ยลูกค้าที่แบบ หน้าบวมผิดปกติอ่ะ ก็คือ อาจมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับหัวใจหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างบางคนที่เขาเสียเลือดมาก แล้วเขามีอาการน้ำตาลตก แล้วแบบเหมือนก็จะเริ่มเหมือนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ย นั่นแหละก็คือจับน้ำผึ้งยัดเข้าปากเลยค่ะ คือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดจากการ ทำงานประสบการณ์ในการทำงาน ความเก็บรายละเอียดของเรา แล้วก็เป็นความรู้จากสิ่งที่เราเรียนมาด้วย นั่นแหละสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราได้รับความไว้วางใจ ได้รับความเชื่อถือจากลูกค้า หรือการตอบสนองต่อสถานการณ์บางอย่าง การแก้ไขเฉพาะหน้าปัญหาเฉพาะหน้าในการทำงานเนี่ย มันทำให้เจ้านายค่อนข้างแบบเหมือนไว้ใจในการปล่อยให้เราทำงาน แล้วก็ เหมือนกับเวลาที่จะขอความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับลูกค้าสักคนอย่างเงี้ยก็คือแทนที่เขาจะไปถามลูกค้ากับไปถามจากพนักงานคนอื่นเขาก็จะมาถามจากเราหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราอยากให้เป็นทิป ในการทำงานในการสร้างความแตกต่าง differentiate ในการทำงานให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่ลูกค้านึกถึง ในด้านที่ดีด้านที่บวกๆในการทำงาน แล้วก็จะเป็นคนที่ เจ้านายให้ความเชื่อถือในการทำงานเหมือนกัน เพราะว่า เราทำงานเห็นหน้างานจริงๆแล้วทำงานด้วยความตั้งใจจริงๆอ่ะสิ่งเหล่านี้ คือเราไม่ต้องไป ตะโกน หรือแบบไปบอกคนอื่นว่าเอ้ยแกฉันทำงานดีนะ หรือแบบฉันโอเคนะ คือลูกค้าเห็น ถ้าลูกค้ารู้โลกก็รู้ <laughs> นึกออกปะเพราะสิ่งสำคัญคือความพอใจของลูกค้า นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะให้เป็นไอเดีย แล้วก็สำหรับอาชีพอื่นๆด้วย ถ้าคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ คือนั่นแหละ ไปต่อยอดสร้างความแตกต่าง สร้าง คุณค่า สร้างคุณสมบัติหรือ skill ที่แตกต่างจากคนอื่นในการทำงานนะซึ่งมันจะทำให้คุณมีทางไปในการทำงาน แล้วก็มันจะกลายเป็นสิ่งที่สร้าง value แล้วก็สร้าง money make money ให้คุณจริงๆ ในการทำงานทั้งในสังคมไทยและสังคมต่างประเทศ โดยเฉพาะในต่างประเทศนะคะ สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญมากๆจริงๆ นั่นแหละค่ะ ก็เลยอยากจะฝากเอาไว้นะคะ
ค่ะและก่อนจากกันค่ะตันก็อยากจะขออวยพรนะคะให้ทุกๆคนมีปีที่ดีมากๆในปี 2026 ค่ะขอให้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตเป็นปีแห่งโอกาสนะคะเป็นปีแห่งการได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่นำสิ่งดีๆเข้ามาค่ะและก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของ My Sisstories นะคะ